สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็จะพาเด็กน้อยไปเที่ยวจอนจูกันนะคะ มื้อนี้แม่บ่ได้ขับรถไปนะคะ พากันขี่ เค ที เอ็กซ์ ไปจ้า เริ่มแรกเราก็จะนั่ง เค ที เอ็กซ์ จากมกโพไปลงอิกซานนะคะ ใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่า หลังจากนั้นก็จะต่อ เค ที เอ็กซ์ จากอิกซานไปลงจอนจูประมาณ สิบห้า นาทีจ้า พอมาถึงจอนจูยอกเนาะ เราก็นั่งแท็กซี่มาต่อจอนจูฮันโอกมาเอิน พอมาถึงปุ๊บก็พาเด็กน้อยไปใส่ฮันบกเลยจ้า ซอนมี่อยากใส่ชุดฮันบก พี่ณัชชาก็อยากใส่ชุดฮันบก ทุกคนใส่หมดแล้ว แม่ก็เลยอยากใส่นำ ก็เลยรวมทั้งหมดก็เลยใส่กันทั้งหมดสามคนเลยจ้า พอใส่ชุดแล้วเราก็มาหาถ่ายรูปตามมุมถ่ายรูปต่างๆที่เขาจัดไว้ให้เนาะจ้า คนน้อยมื้อนี้ได้ใส่ชุดฮันบก แยแยงคิงเจ้าของ สวยบ่สวยบ่งามบ่ เหมือนได้เพิ่นหมดมื้อโลด มื้อนี้นางก็เทิงม่วนเทิงเมื่อย มีความสุขสนุกสนานขนาด ทุกคนแฮปปี้เลย ซอนมี่ พี่ณัชชา แม่ การเดินทางถึงจะเมื่อยแหน่ก็ม่วนเนาะ <laughs> มื้อนี้คนหลายหลายเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์เนาะ คนก็มาเที่ยวหลาย อันนี้อีแม่ก็ว่าสิพาเด็กน้อยกินแนวแซ่บแซ่บซะก่อนจั่งสิเมือว่าซั้น แต่บัดพากันอัดวิดีโอถ่ายรูปจนว่าค่ำเลยบ่ได้กินแนวแซ่บแซ่บมีแต่ซอนมีคนเดียวได้กินน้ำกับได้ลูกโป่ง พี่ณัชชากับแม่บ่ได้หยังเลยบ่ได้กินแนวแซ่บแนวหยังเลย พากันมัวแต่ถ่ายรูปหลายจนมืดเลย คนซอนมีก็เทิงหน้ายาก เทิงไห้ เทิงหัว จบทริปชมจูแล้วค่ะ บ๊ายบาย